สวยมากค่ะ
ผมมันยุ่งแล้ว
ในเทือนึงหนูนี่เทือนึงหนูบ้าง พอนอนมาดีจ้า
มื้อนี้คือลมแรงแท้มื้อนี้ ชุดสวยมากเลย
วาสนาเฮาเนาะเฮาเนาะสำนักเอกน้อย
ไปนี่ชุดฉากแรก
อายได้ไปลอยลอย
ไม่มานบ่
ทักแชทก็ไม่ตอบ
มานบ่มื้อนี้
โทรศัพท์ฉันอยู่กับนางหัวตะเลยถือ ไม่ได้ใช้โทรศัพท์เลยอยู่กับนางตลอดถามแม่ดู
ก็ซับตาย
ว่าเอาอีกสามมือก็จะซื้อแล้วล่ะ
มันตายปะ ก็ซับตาย
บอนั่งกับมาใส่ตัว
ค่ะ
แม่ ปกติบอก
ดีก็ไปอยู่ไหนไม่ได้เห็นเหตุการณ์แบบชัดเจนเลย
ลงเลยบอก
กับตีแล้วกับกองก้นกุดจุดแล้ว ดูคลิปกับคุณสุมาค่ะกองก้นกุดจุดเป่า
ลงไปข้างล่างเลยเจ๊
พอถ้านางมองถ้าอยู่ไม่ไกลถ้าอยู่ใกล้คือตกแต่นางอยู่ไกลไง
นางสู้นาง
แต่อันนี้
แบบมันเพื่อบ้าน
เอาจับก็ไปดึงมาดึงแม่
แล้วเมา
มันดึงนี่ไงเปามันดึงนี่ดึงแม่เขาดึงนี่ใช่มันไม่ได้จับนี่ นี่
เอาแขนเลย
แล้ว ถ้าเออถ้าเป็นเดชะบุญอยู่มันไม่เจ็บไง
ไม่ถ้าจับตรงปกมันก็จะดึงมันก็จะไปอยู่เนาะ ใช่ กกแขนแม่
ชุดเขียวนี่ใส่สวย ใส่ชุดสีเขียวสวย
วันนี้รวมใส่ตัวเลยปล่อยมา ปีนป้อนแม่ให้ผมอีกแล้ว อยากปล่อยมันลง
ปล่อยเลยลูก
มันอยากปล่อยผมคือเมื่อวานนี้
มันสวยนะแม่
สามผมเองอัน
พอเล็กได้ค่ะ
อันรวบตึงแล้วก็ใส่ผมยาวอะไรอยู่แต่ว่าเป็นเก้าหรอกว่าจะเป็นยาว
ไม่มันต้องนี่ไงตั้งหมอเนี่ย
นางอยากตั้งนางมากมากหลาย
ไม่มันต้องตั้งนั่นแหละ
ตามใจสามหนึ่ง
ใช่
โอเค
แต่สร้างมันต้องตั้ง ตั้งก็ต้องรวบแล้วก็ตั้งโก
ใส่โก
ใช่
รวบใส่โกดีกว่า รวบใส่โกเอาลูกรวบใส่
เขาอยากตั้งก็ตั้งให้เขาน่ะล่ะ
พักก่อนนะไว้ไม่เสร็จแล้ว ไว้ครับไปยืน
เอาไปให้แม่ปิง ถ่ายรูปเสร็จยัง เผื่อแกใส่สีแดง
แต่ว่าพี่น้องกับมาถามข่าวลูก
แขนไม่ก็ออกมาไม่ก็
แต่ว่าเห็นคลิปอยู่นะแม่ติ๋มแต่ว่าบ่ได้ถ่ายไว้ ดึงยายบ้างหัวสัก
อ๋อ
ดึง
การครับ
ดึงคางเล็ก
หนูว่าถ้าดึงคางเล็กอ่ะ
คางเล็ก
กระดูกออกเลยเด้
คางเล็กคางเลย
ข้างนี้
คางมันถือไม้บอก
แล้วดามเล็กไว้
เนี่ยเล็กอยู่ข้างซ้ายค่ะ
แต่นางดึงข้างนี้
เด็กผู้ใด
เล็กหน่อย
เล็ก
แล้วดามดามเหล็กเล็ก
แขน
นี่
แบบ
แล้วดีว่าไม่ไม่กระทุ่มใส่ปากคนร้องเพลงอยู่แล้วก็เสียงร้องเพลงก็ยังไม่ได้ขาด
ข้างขวา
มาเสียเบาๆแล้วล่ะพี่น้อง
เพราะว่านางนางเบียงแบบนี้ แต่ว่าคันเป็นไปใกล้เวทีนี่หนูว่า ลงไปเลย
อยู่ไกลนางเป็นคนนั่งไกลอยู่แล้วแล้วยิ่งยิ่งโดนเหตุการณ์ยิ่งไกล แต่บังเอิญแม่วันนี้แม่ก็เดินไปพร้อมกับนาง ก็ได้โดดข้ามสั้นสามเนาะ ซุ้มแดนเซอร์ถอยปึ้งปึ้ง โอ้ยปั่น
ผู้หญิงผู้ชายดึง
ผู้หญิง ผู้หญิงดึง
เด็กแน่นอน
สองประเภท ผมยาวๆค่ะ
ยิงสองคนด้วยเหรอ
แมน
รู้จักกันนั่นแหละ
คนรู้จักด้วย
รู้จักกับเรารู้จักกับลูก
เมืองโลดเสียซื้อแท้ล่ะ
แล้ว นางก็นางก็ไม่ได้กลัวไงนางก็สวัสดีก่อนเนี่ยนางสวัสดีก่อนด้วยว่านางรู้จัก เพราะเพราะความ
รู้จักด้วย
แม่ออกไปซ้ำ
ออกไปมันเป็นแบบล้างสังหรณ์ใจค่ะแบบตากับห่างขวา แมนก็เลยตัดสินใจว่าดีเอ็นพี่
เราเก็บโทรศัพท์ได้ด้วย
ไปนั่งไล่อยู่
เราเก็บโทรศัพท์ได้ด้วย
ฮะ โทรศัพท์ยายอ้วน
เราเก็บโทรศัพท์ได้ด้วยบอกมันเราจะไปแกล้งกองด้วยการ
<laughs> เอ้ยเขาประกาศหาเลย <laughs> ให้เขาประกาศหาเลย ประกาศหาเลย <laughs>
ยามหนาวก็หนาวก็มูได้เหล็กอยู่ใน
แมน
อยู่ในตู้
บอลมาบอลได้
ดึงแฮงอยู่ในนอนในคลิป
ทุกอย่าง
เรารู้จักเขา
ก็รู้จักกันครับมัน
เราก็เลยไม่ได้ฝากนะแม่
เอารถผู้ใดนั่นน่ะ
เอาโลกผู้ใดขึ้นมาหมุนติวเลียวติวเลียวอยู่ <laughs> โอ้ย
นี่ตาแนวผ้าคอยตกใจ
แม่มันก็บ่ไป มันก็อยู่จังสิ
โอ้ผู้กดอยู่พุ่นบ่
เอาแม่
เบิ่งรถอยู่นี่ แต่ว่าผู้กดนั่งอยู่พี่ แล้วรถอยู่หมุนอยู่แตวแตวอยู่ <laughs> เดี๋ยวมันแลนอยู่มันแลนยากก็ซื้อ รถผู้ใดรถอุ้งยิงเต๋อ
รถไม่หน่อยนี่ละซื้อมาเล่น
<laughs> พ่อประกาศยัง โทรศัพท์หายไหม <laughs>
อามัน
โอเคพี่น้อง เอาว่าแต่หากแต่รถเอียง
ไปได้มันจะใส่อีก
เออ เลิศแต่ ของเล่นแม่หน่อย
มันคือกุจีเบานี่ล่ะ
<laughs> โอเคพี่น้องค่ะคลิปนี้ลิงกับฝากไว้สำหรับก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ